วันนี้จะพามาดูบ้านจำลอง อยากดูไหม ถ้าอยากดูตามมา บ้านพธำมะรงค์เป็นบ้านที่จำลองมาจากบ้านพักผู้บัญชาการเรือนจำสงขลา ซึ่งรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันทกรรม ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งพระธำมะรงค์พิเศษเมืองสงขลา ได้ใช้เป็นที่พำนัก ร่วมกับครอบครัวบ้านหลังนี้จึงมีความสำคัญคือ สถานที่เกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์และใช้ชีวิตในวัยเยาว์อยู่ร่วมกับบิดามารดาและพี่น้อง ตัวบ้านเป็นเรือนไม้ยกพื้นชั้นเดียว หลังคาทรงปัญญาสองหลังคู่ มีชานเปิดโล่งเชื่อมถึงกันภายในมีการจัดแสดงของเครื่องใช้และเครื่องเรือนโบราณ ที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงวิถีชีวิตในอดีตและบรรยากาศในยุคนั้น พามาดูข้างบ้านกันบ้างนะครับ มีบ่อน้ำที่สมัยโบราณคงจะมีกันทุกบ้าน ทุกคนก็น่าจะรู้จัก แล้วก็ไปดูด้านหลังกัน บรรยากาศข้างหลัง ด้านหลังจะมี คลองน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งมีไอความเย็น ระหว่างเดินไปเนี่ยมันจะมีความร่มรื่นสดชื่น นี่นะครับบริเวณด้านหลัง สวยงาม ร่มรื่นร่มเย็นตามสไตล์บ้านโบราณ สำหรับใครที่มีบ้าน แนวๆแบบนี้ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่าการที่ยกพื้นสูง มันจะช่วยด้านใดบ้าง พาไปดูรอบๆ